วันนี้ท่านผู้ชมอาจจะต้องอยู่กับข่าวผู้กำกับโจ้เนี่ยทั้งวันนะครับก็ในฟีด TikTok หรือ YouTube หรือ Facebook ก็ดีเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเห็นข่าวของผู้กำกับโจ้เนี่ยทั้งวันนะฮะก็วันนี้อีกเช่นกันนะครับตำรวจภูธรภาค 6 เนี่ยก็ยกกำลังไปนะครับไปลงตรวจพื้นที่บ้านไปค้นบ้านนั่นแหละค้นบ้านผู้กำกับโจ้นะครับบริเวณหมู่บ้านปัญญาอินทา P1 ถนนปัญญาอินทาเขตคลองสามวาพบพื้นที่ด้านในบ้านเนี่ยนะครับมีเนื้อที่ประมาณ5ไร่แค่5ไร่เองจิ๊บจิ๊บท่านผู้ชมแล้วก็มีบ้าน2หลังรถหรูเนี่ยจำนวน13คันมูลค่ารวมกันเนี่ยนับร้อยล้านบาทนะครับโดยรถดังกล่าวเป็นชื่อของพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลหรือผู้กำกับโจ้นะครับหลังจากนี้จะนำเอกสารทั้งหมดมาตรวจสอบหาที่ไปที่มาของรถหรูทั้งหมด13คันนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นบ้านอยู่เนี่ยนะครับมีเพียงแม่บ้านชาวเมียนมา2คนสอบถามแม่บ้านทราบว่าผู้กำกับโจ้จะเดินทางมาจากนครสวรรค์เข้ามาบ้านในกทมเนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์โดยบางครั้งเนี่ยจะมากับแฟนสาวแต่ส่วนใหญ่จะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงลำพังนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่จะปูพรมค้นหาอีกหลายจุดนะครับว่าพบสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่แต่ยังระบุไม่ได้ทั้งนี้ขอยืนยันว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ไม่ได้นิ่งนอนใจในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ส่วนประเด็นผู้กำกับโจ้เนี่ยเริ่มทำการจับรถหรูและนำรถไปประมูลกับกรมศุลกากรเนี่ยทำมาตั้งแต่ยศร้อยตำรวจโทเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยโดยจากการตรวจค้นเนี่ยยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอื่นส่วนทรัพย์สินอื่นๆยังอยู่ครบนะครับประมาณนี้นะครับหลังจากตรวจค้นบ้านไปแล้วแต่ก็ต้องรอความคืบหน้าต่อไปว่าเจออะไรไหมแต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกผู้กำกับโจ้ไม่อยู่เมืองไทยแล้วนะไม่อยู่เมืองไทยหนีออกไปก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าเขาก็ต้องรู้วิธีทางหนีทีไล่นะเรื่องของการจับสัญญาณโทรศัพท์ก็ดีหรือเทคโนโลยีต่างๆที่ตำรวจใช้ในการสืบจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ต้องเรียนรู้ยุทธวิธีมาอย่างดีเพราะฉะนั้นช่องทางการหนีเนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างจะหนีเอาตัวรอดได้แต่ก็ขอให้ตำรวจไทยเนี่ยใช้ฝีมือให้เต็มที่ตามจับมาอาจจะมาอยู่บ้านนอกเมืองนาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอให้ตามจับมาแล้วกันเพราะมันสะเทือนใจคนไทยเป็นอย่างมากในฐานะที่ท่านเป็นผู้ถือกฎหมายเนี่ยและเป็นระดับพันตำรวจเอกเนี่ยจริงๆไม่มีความจำเป็นเลยนะไม่มีความเดือดร้อนเลยรถหรู13คันบ้าน2หลังเนื้อที่5ไร่ชีวิตนี้ต้องการอะไรอะมากกว่าเงิน2ล้านเนี่ยคุณต้องการแค่นี้เองเหรอจริงๆมันต้องการมากกว่านี้ไหมไปทำอย่างอื่นที่มันสุจริตดีกว่าก็ฝากถึงพี่น้องตำรวจหลายๆท่านผมเชื่อว่ายังมีตำรวจดีๆอยู่นะตำรวจไม่ดีก็มีตำรวจดีๆก็มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองด้วยยังตามหาอีก3คนนะผู้ต้องหาที่ออกหมายจับ7ท่านเนี่ยจับได้แล้ว4เหลืออีก3ก็ขอให้ตามจับให้ได้แล้วกันประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ